สวัสดีครับ ตอนก่อนหน้านี้เราเอาข้อมูลกิโลวัตต์อาวต่อวันต่อเดือนมาโชว์ ต่อชั่วโมงด้วยนะครับ มาโชว์ใน Trend Viewer แบบนี้นะครับของ Genesis 64 ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่า period ระยะเวลาความละเอียดของสัญญาณ จะเอาเท่าไหร่ รูปแบบของชาร์ตนะครับ รวมทั้งเราสามารถที่จะดูข้อมูลย้อนหลังแล้วก็ Export ข้อมูลออกไปได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Genesis 64 เราต้องการที่เอาข้อมูลจาก EnergyFramworX ที่เก็บไว้ใน Database นั้นนะครับ ค่าพลังงานต่อชั่วโมง ต่อวัน ต่อเดือน ต่อปีเนี่ยมาโชว์ จะทำยังไง ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าทางทีมงานของเราได้พัฒนาตัว Excel นะครับ ซึ่งสามารถที่จะดึงข้อมูลมาแสดงเป็นกราฟได้ โดยเปิดไปที่โฟลเดอร์ของ EnergyFramworX นะครับ ที่ได้รับมาจาก EDA International แล้วก็เปิดไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า Hourly Report นะครับ ชื่อว่า Hourly จริงๆ จะมีตัวอื่นๆด้วยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เมื่อเปิดเข้าไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเปิดอัตโนมัติ เอาข้อมูลของเดือนนี้มาแสดงว่าเดือนนี้ที่ได้ record ไว้ อันนี้ในตัวอย่างเนี่ยบางวัน ผมไม่ได้ record นะครับ ผมไม่ได้ record ไว้ ก็จะเอามาแสดงผลนะฮะ เห็นว่าวันที่ 10เนี่ยนะครับ มิเตอร์ตัวที่ 1 ซึ่งเป็นสีฟ้าเนี่ยใช้ไป 3,944 ส่วนมิเตอร์ตัวที่ 2 ใช้ไป 16,000 กว่ากิโลวัตต์อาวนะครับ อันนี้คือของเดือนนี้ ของ 7 วันที่ผ่านมานะครับ เราสามารถที่จะเลือกกราฟ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบกราฟได้นะครับ ว่าจะเป็นรูปแบบกราฟแบบไหน เช่น เปลี่ยนเป็น แบบ แท่งแบบนี้นะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับที่ record ไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะสร้างชาร์ตขึ้นมาใหม่ แล้ว length ไม่ ได้เป็นตาม 3 ตัวนี้นะครับ เราจะทำยังไง อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เช่น 24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น 48 ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถ Copy นะครับ Move or Copy เนี่ยมา หรือจะ Edit ของเดิมเนี่ยเข้าไปก็ได้ โดยคลิกขวาตรงตารางตรงนี้นะครับ แล้วเลือก คลิกไม่ต้องคลิกขวานะครับ คลิกเข้าไปแล้วเลือก Design นะครับ แท็บ Design เลือก Property จะเห็นว่าตอนนี้ Connect อยู่กับ Connection ที่ชื่อว่า 24 ชั่วโมงนะครับ Connect กับตัว Property ที่ชื่อว่า 24 ชั่วโมง ให้เราคลิกตรง Icon Property เข้าไป จะเจอ ตัวแท็บที่ชื่อว่า usage กับ definition ตรง definition เนี่ยนะครับ เราสามารถกำหนด user นะครับกำหนด password พวกนี้นะครับ แล้วก็กำหนด database อย่างในตัวอย่าง ในวิดีโอที่ผ่านมา database ของเราชื่อ EMS 3 ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น EMS 3 แบบนี้ แต่ในตัวอย่างเนี่ยผมใช้ตัว database ที่ชื่อว่า Energy นะครับ Energy ทีนี้จาก 24 ชั่วโมงเนี่ย เราต้องการเปลี่ยนเป็น 48 ชั่วโมง หรือ 2 วันนะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากลบ1เนี่ยนะครับ คือย้อนหลังไป 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงเนี่ยให้เป็นลบ2อันนี้ก็ หมายถึง 2 วันนะครับ ถ้า 10 วันล่ะ ก็ลบ 10 นะครับ โอเค ทีนี้ลองดู อันนี้คือ 10 วันย้อนหลังนะครับ บางวันเนี่ย ก็ผมก็ไม่ได้ record ไว้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลเท่าที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เช่นเดียวกับเดือนนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะย้อนหลัง ไป เป็นของเดือนก่อนหน้านี้นะครับ เราจะทำยังไง เราก็ edit เข้าไปแก้ไขเหมือนกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ